คอยบอลแม่งป๊อต
ใช่ไหม
เออบอลเดมป๊อตเว้ยเฮ้ยชงคลิปหน่อย
แอทำได้หนอดแต่
เป็นกูไปแล้วเนี่ยโอ้
แซกตีก็แซกตีก็เออ
เอ้ย
เออเออ เออเออ
จ้านนะดิ
เออ เออ
พอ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 
แบบนี้นั่นน่ะ ไว้กระตุก ทำไมแซกตัวเหลือแค่นี้วะ
เมื่อวานเว้ย
ทำไมครับ
ทำไมวะ
ไอ้เหี้ยกูลืมเปิดไมค์
ร้านกาแฟมาเว้ย
จริงเหรอครับจริงโอ้โห
ยังยัง
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
เอาเอาใหม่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 
เมื่อวานเว้ย
ทำไมครับ
ทำไมวะ
ไปร้านกาแฟมาเว้ย
ทำไมครับผม
โอ้
ไปแล้ว
ยัง
กูไปแล้วพอเลิกเล่นเลิกเล่นเลิกเล่น
เอ๊ะเขาบอกให้ออกของเหมือนยาโอะใช่ไหม
ไปร้านกาแฟมาครับ
ทำไมครับ
ซื้อกาแฟใช่ไหมครับ
เออพอพอถึงร้านกาแฟเท่านั้นแหละครับ
ทำไม
ทำไมครับ
ต้องพาต้องพาไปไปโรงพยาบาลเลยครับ
ทำไมครับ
เพราะว่าเจอผักใช่ไหมครับ
เจอชาชักครับ พอซื้อกาแฟเสร็จแล้วครับ
ครับผม
ไม่ต้องจ่ายตังค์เลยครับผม
เพราะอะไรครับ
ทำไม
โอเลี้ยงครับ
โอ้โห
โอ้โห
เมื่อวานเว้ย
ทำไมวะ
ไปตลาด
กูรู้แล้ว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 
พามเอาไหมเอาไหมเอาไหมเมื่อวานเว้ยเอิร์ธ
ทำไมวะ
ไปตลาดเว้ย
เออ
โอ้กูสะดุดเลย
เจออะไรวะ
ตลาดกับแม่ร้องไห้ป่ะ
ฮะกูกูตอบผิดใช่ไหมเนี่ย
เอามาเอามาเอามา
เออ
เมื่อวานเว้ย
ทำไมวะ
เออทำไมทำไม
กูไปตลาดเว้ย
เออรู้แล้วไปตลาด
เออรู้แล้วไปตลาด
งั้นล้มลงต้นดีเลยทำไมโง่เงี้ย
กูกูล้มเลยเว้ย
เออทำไมวะ
ก็เจอผักไงเฮีย
<laughs>
วายวายเลดี้กากา
ชาเบลแมดลอมแมด
อุ้ย
โอ้จะตายแล้ว โอ้ยทำไมปั่นไม่โดนอ่ะ
ลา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 เรามาเรามา
เราตีปกติแล้วก็
เอาเลย
แซกกูปั่นไม่โดนอีกแล้วแซก
เรามากินมาม่าเออชาเบลลอมแมด
เป็นเหี้ยอะไรกันเนี่ยท่าน
เอาว่าเลบัลเลเอาบัลเลเวลา
ลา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 ลองลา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 ลอง
ลองเลลองลองกองข้าวเมา ลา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 ลองกองลองกองลองกอง กูเย่ เอามาเลยเป็นเลเมยูสเวต เอาสเวตาเฟตมอ เอาเฟมติด
บอล
มานาหมด
เอาจะเป็นจะฟูชินฟูชินซับมอ
เออระวังคาถาเขายังล่างมัน
อ่ะอ่ะอ่ะ มานากูหมด
สูงหน้าไอ้สัส
เดี๋ยว ใครต้องข้ามไม่รู้รู้ด้วยวะ
มานากูหมด
โอ้บอกเออเจอกระถายังเงาพันล่างแซกเข้าไปสับหมาเลย ใช่ไหม ผมก็ตายอ่ะ
อ่ะกูไม่ตอบด้วยไง
ทำไมตอนนี้กู
ใครแจกวะ
เนี่ยมันเป็นการเริ่มต้นที่ดีเว้ยสี่หนึ่งในสัตว์
จังมาใช่ไหม
กูคือปิกาจูไอสัตว์
ยังไงวะ
อาดาโปเกมอนลิติกอาเปกาจูอาดาโปเกมอนอาอีอาชาเมเดอร์
ฮ่า
อาดาโปเกมอนอาปี
กูไม่เหมือนตลกคาเฟ่ไหมไอสัตว์
อะไรกันเนี่ย
อุตัสโซอาโปเกมอนอาโปเกมอนอาบิมานาวค่ะ
เหงาอ่ะ
ตาย
เหงาอ่ะ
คู่หากันแหละ
นั่งตาก็มาโปเกมอนอาโปเกมอนมานาวค่ะ
โปเกมอนพ่วง
กูมาอุดคาหมูอย่ามาเบี้ยวเงินกู
ปิดปีดิปิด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 
สิบยี่สิบสามสิบหกสิบ
สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบสิบยี่สิบ
หกสิบ
มีบัตรเงินผมมีบัตรทองมีบัตรรับรองมีบัตรสามสิบ
ยี่สิบสามสิบสี่สิบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ
สี่สิบเตะใส่ก้อยเตะใส่โป้งเตะลูกโด่งเตะลูก
สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบมาช่วยกูดิ
ช่วยกูด้วยกูติดอยู่ในลิฟต์
แฮ่
ไฮไฮ
เอ้ยน้อทำได้ไงวะ
สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ
สิบยี่สิบสามสิบเอ้ยกู
ปากวัน เนี่ยไงล่ะมาซ้อนเพื่อนมาช่วยมึงกันหน่อยเห็นไหม
เดี๋ยวฟักเดี๋ยวฟัก
พอพอกูเลี้ยวซ้ายใช่เอ้ยฟังต่อดิโหยสัตว์
กูไม่ฟัง
พอกูเลี้ยวซ้ายใช่
เออเออเออ
ไม่ต่อครับ
พอถึงหน้าหมู่บ้านก็เลี้ยวขวา
เออแล้วไงต่อครับ
เลี้ยวเข้ามาก็ถึงบ้านกูเลย
เออจริงครับโอ้จริงเหรอจริงเหรอโอ้
ตัวมือตัวมือ
แค่นี้แหละ
แค่นี้แหละ
เพื่อ
พวกไม่รู้
แปะแปะแปะ
What do you mean man
สวัสดีผมพึกกิว
เยี่ยมนะครับ
วันนี้ผมไม่ได้มาล่าสัตว์วันนี้ผมอยู่ในเกม LOL
ผมแกมผมกำกิวครับผม
เกมนี้ผมเล่นเกมเน่น
จริงเหรอครับไม่ได้ถามไหมครับเนี่ย
เป็น เอ ดี ซี แต่ผมจะไม่เล่น เอ ดี ซี
ครับ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
กูเป็ดทำไมวะ
เกินไป
เอ้ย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 
ดู
เออเออกูดูเบลกิวไม่บ่อยหรอกกูดูแค่ศูนย์แปดเก้าหนึ่งสามเจ็ดห้าเจ็ดสองชั่วโมงเอง
เนี่ยเนี่ยเล่นอย่างนี้อีกแล้วไง กูเบื่อมึงจริงๆเลย
เซอร์เลย
ไม่เสื้อนั่นไงสัตว์พ่อมาเนี่ย
ไม่เซนเซอร์กูงอนอีกเลย
ไม่เซ็นนะกูแจกเบอร์ เดี๋ยวทำทำ
มาแล้วทำ
ข้างหลังข้างหลัง
รอนะครับ
You can hear me
ปุ๊บนี่ดีฟหลบแบบดิจิตอล
อื้อ
ลาก่อน
It's been a long way
เดี๋ยวเหี้ยบ้านมึงแหกหมดแล้วไอ้สัตว์
Without you my friend
เป็น
เป็นหน้า
I tell you all about it when I see you again.
เกณฑ์หน้ามึงดิ
You again
Come a long way.
เจี๊ยบเลย
พี่พี่อินเสกพี่อินเสกอินเสก
กูบอกว่าแป๊บพิมพ์กูกดมันค่อยติด
โอ้ยมีบอลอยู่อย่าไปกลัว
เดี๋ยวเดินสามตัวตี
เฮ้ยอยู่กลางไปนะเวลา
พี่
พวกมันจับว่าไงกันมา
โอ้โหไอ้ฟี่ป้อมกูตีเป็นพันเลยแต่เด้ย มึงก็ไม่เตะแต่ทีแรกเนาะมึงออกมาได้แล้วมึงก็ไม่เตะ
มาเหี้ยจริงจังไอ้สัตว์เอามังกรเอามังกร
เฮ้ย บอลเดินตรงนี้ดิ
ไปไป
ก็ไปดีมึง
เอา
มึงก็ตีแบบเหี้ย
ใครตีกูไม่ได้ตี
ใครตีวะ
ใครตีเอ้ยไหนกู
เฮ้ยมังกรเนี่ยมังกรเนี่ยมันเอาอยู่เนี่ย
เฮ้ยเห็นมังกรแล้วน่ะ
เอ้ย
เอ
เอ้ย
เฮ้ยเนี่ยเอา
้
เออบราโวบราโ
กบดิสัตว์เอ้ยเอาปูดิ
บราโวไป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 
ว
เมื่อกี้เราฆ่ามังกรได้ปะ
โอ้ยเหี้ยกูล้างมังกรได้ด้วยเมื่อกี้
โอ้
เฮ้ย
เยี่ยม
ไปละ
อะไรอะไร
เกือบแล้ว
อัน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 นี้ชี้ชี้ชี้เยี่ยม
แล้วได้ขี้ค้านอ่ะ
เออมันแฟด มันแฟดแฟดทำไม
ทางเหรอทางเหรอ
เอ้ยเอ้ยตีกูไม่ได้
โอ้ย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 ฟัก
ไปกับเพื่อนกูปะล่ะ
อ้าว
เอ้ยมานาไม่มีอีกแล้ว
เออล่อน้องบ้าลองบ้าไอ้สัตว์
เอ้ย เอ้ย
เนี่ยเนี่ยน้องบ้าเนี่ยทำเหี้ยอะไรกันเนี่ยน้องบ้า
เอ้ย มานากูไม่มีอีกแล้วประวัติประวัติศาสตร์ทำรอยไหมเนี่ยอาจารย์
อ้าว
ไอ้คลิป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 
ตุ่ม
โอ้
เฟ่
ยโอ้ย
บราโว
โอ้ยโอ้ย
บราปรองสมังปรองตา
โอ้ย
เฟ่
ห่วงเคียงมังคลังเคียงวังชงอา
อะไรใครอยากเป็นงูจงอางไงนะ
ภาษาแฮร์รี่พอตเตอร์
อาราคาเช
ภาษาเหี้ยอะไรของมึง
อะไร
อาราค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 า
คาสัก
เจ็บคอไอ้สัส
โอ้ยอากาลีเกิดไอ้สัตว์เอ้ย
เนี่ยอาคาราเชเต้เนี่ยอาคาราลีเกิดแล้ว
ไอ้พวกเหี้ย
มันหวานไหมล่ะ
อากาลีเกิดแล้ว
เอามาจะ
เดี๋ยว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 
ไอ้เหี้ยพี่แม่งคางไอ้สัตว์
เดี๋ยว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  เฮ้ย
มันมีคำว่ายอมแพ้ในหมู่กูไอ้สัตว์
บอลบอล ฟังกูนะ
ไปเว้ย
ใจ โอ้หรือเปล่า
ไปสู้
สู้เว้ย
ไว้
สู้เว้ยสู้
ไว้บอกว่า
ดูเว้ย
ไปเว้ย
ไปเว้ยไปเว้ย
เว้ย
ลอยบัวลอย
ลุยลุย
ไอ้ข้างบ้านก็นอนแล้วสัตว์
โอ้โอ้โอ้
เอ้ยเอ้ย
การของ
เอ้ยเอ้ยอากาลีอากาลี
หลังหลัง
ดึงไม่โดน
ศรัทธา
หลังไอ้สัตว์หลังหลังมึงเนี่ยหลัง
ไม่ ท้อ
แฟนไม่ได้พี่ตะกิ้วดึง
เยี่ยมเยี่ยม เอ้ยเอาเฮ้ย
ใจ
เอ้ย
ไม่มาต้องไปหามัน
ไอ้สัตว์มึงไม่เห็นหลังเหรอ
ไปเว้ยพี่ไปเว้ย
เอาเอาแต่แต่ติดแต่ติด
อ่าจบจบจบ
เอ้ยเอ้ยกูยังมันอยู่กูยังมันอยู่
เออ
เหมือนเหมือนเหมือนมึงแบบเออเฮียแบบเออ
เออ คือคือ
เออนะเออ
เฟ่เฟ่เอางี้นะถ้ามึงไม่ตายอ่ะ
มันก็ไม่ตาย
มันก็จะไม่ตายเว้ย
เออมันยังไม่ตาย
นั่นแหละ ตามนั้นแหละ
ผมจะเล่นอะไรวะ
ไม่ใช่เล่นเล่นเงี้ยเลยวะ
เออ
โว้ย
โอ้ยเจ้า
โอ้อาราคาเช
พี่พี่อินทีแตกกูด่าพ่อมึง
พี่พี่
เต
พี่อินทีแตกกูด่าพ่อมึงพ่อมึงตายสัตว์
ถ้ามึงไม่ตายอ่ะ พ่อตายพี่
นี่เลย แถวบ้านแถวบ้านกูเรียกชักไอสัตว์อย่างนั้นอ่ะ
ชักอะไรเพื่อนชักอะไรชักอะไร
ชักว่าว
เออ
รู้จักนกไหม
ไอ้มึงตรงไปเปล่า
มันชงมาแล้วไงเฮียมันมันก็จะไปต่อเฮียจะจะใสๆก็ไม่เนียนเฮีย
รู้จักนกไหม
อ่ะฮะ
ไอ้มึงเสื่อมอย่างเงี้ยพ่อแม่รู้ยังไอ้สัตว์นะ
ไม่ไม่พ่อแม่มึงอะรู้ยังเล่นเกมอยู่เนี่ย
พวกมึงมาแย่งเหี้ยอะไรของกูเนี่ย
เฮ้ย
กูก็เป็นแค่ยอร์เดนคนหนึ่งที่ผ่านมาแค่นั้นแหละ
ใช่กูเป็นขยอนท่านคนหนึ่งที่ผ่านมาแล้วแหละ
มันเป็นความผิดของไอโมเว้ยมันเป็นความผิดของไอโม
ไม่มันเป็นความผิดของดีเค
โอเคผมอยู่ที่เกต
โอ้ยเหี้ยหมดเลยสัตว์ของกูโอ้ย เหี้ย
เฮ้ยไอ้เอิร์ธไปไหนแล้วตามไป
ตาม
มึงตามกูมาจริงใช่ไหมมึงตามมา
มังกรไฟมังกรไฟมังกรไฟ
เฮ้ยมังกรมังกรให้มังกร
มังกรมังกรไฟมังกรไฟ พี่มีสมัยวะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยบอลอย่าช้าดิสัตว์
สมงสมัยอะไรเฮียเขาใช้ใจไอสัตว์
เฮ้ยบอลมึงช้าว่ะ เร็วดิ
คือบอลไม่ช้าเออ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนแล้วเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันเร็วอ่ะมันเร็วอ่ะมันเร็วไปถอย
ไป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 
เออเออเออ
ยัง
เคนเนนมึงต้องไม่ตายต้องมีลมหายใจ
ลมหายใจ
ทำมันดีแล้ว
กูยังรอด
ไม่มึงตาย
โอ้ย
อย่าอย่าเพิ่งอ๋อ
นี่ไง เอาอะไรมาใช้คำว่ามึงรอดวะ
ดีไม่ลงดีไม่พ้นเลยนะ
เกมนี้มันไม่ผสมประกอบอย่างหนึ่งเดีย
คือ คือมึงอยู่ดีมึงก็ไล่กูมากลางอ่ะ
เอ้ยเอ้ย เอ้ยโดนใบ
ประกอบ
โดนใบ
กุม อย่าเนี่ยพ่อแม่รู้เนี่ยฮะเอาพ่อแม่มาเล่นอย่างเงี้ยฮะพ่อแม่รู้เนี่ยฮะ
อ้า
ขอโทษครับพี่
เนี่ยมึงเล่นอีกแล้วไง
แล้วพี่ผมผมขอได้ขอ
พ่อแม่นอนอยู่นี่ไอไอจนจะเป็นไอ้นี่แล้วเนี่ยฮะ
ไอไม่ได้คิว
นอนตะกินตะกินเลยแบบ
เอาบอกชิวแล้วโอ้
จิ้วจิ้วจิ้ว
เอิร์ธเอิร์ธ
เอาบอก
เลย
หรือเปล่า
เออเออเอา
เวลาผู้หญิงนั่งนานๆอ่ะเขาจะหิวนะเว้ย
เอา
ทำไมวะ
มึงถามดิว่าหิวอะไรไอ้เหี้ย
มึงดูนี่ก่อน <laughs> มึงก็เอามันดี
ไอ้เหี้ย
มันเกิดที่อะไรขึ้น บอกกูที
เอากูตายกูตายไอ้เหี้ย
โมกูแล้วไป
ฆ่าแม่
ยิบหลบดิจิตอล
มึงทำไมวะ
คายได้
มึงทำไมวะมึงทำไมวะเฮ้ย
จากว่า
ไขแป๊บกูไขกูต้องอะไร
เฮ้ย
คีบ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 
มึงดูแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย กันดั้มแม่งตีกูแล้วเนี่ยไอ้สัตว์
คีบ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 
ไอ้เหี้ยโมบิลสูทกันดั้มเอท
โอ้โห โดนเลย
โอ้ โอ้
เอ้ยเอิร์ดเอิร์ดเอิร์ด เอิร์ด เอิร์ด
เกิด
เอ้ย
โอ้ยเอาแล้วเออ
เอ้ยเอ้ย
เออ
มาวะ
เออ
ถึงถึง
มาวะ
เออเออ
ถึง
มาว่าเฮ้ยเฮ้ย
เออเออ
เฮ้ยเอาวะ
ปั่นไม่ถึง
เดี๋ยวนะเอิร์ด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 
ดึงดึงดึงเอิร์ธเอิร์ธเอิร์ธดึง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 
กูแหละกูแหละ กูแหลก
ดึงดึงเฮียบ้านแตกบ้านแตกไอสัตว์บ้านแตกบ้านแตก
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยอิน
หลบ
เอิร์ดเอิร์ดบอกวัน
หีอินหี
ดิจิตอลดิจิตอล
เอิร์ดเอิร์ด
เฮ้ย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 อินหีอินหีไอสัตว์
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอิร์ดเอิร์ด
เอ้ย
เอิร์ดเอิร์ด
เออ
เอิร์ด
ว่า
เร็วทุกคนกันอินแฮปปี้ตอนไว้
บอกวันมันบอกว่ามันจะแบกใช่ไหม
อินฮีบิตอนนี้อินฮี ตายเหี้ย
สู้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 
กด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 
เอ้า
กดเลย
กดแล้วนี้
กดเลย
กดแล้ว
เป็นไง
อย่าไปกดเราไม่มีคำว่ายอมแพ้
เขาเรียกว่า
อือหือ
อย่าไปยอมแพ้ให้กับปัญหาใดๆ จึงพร้อมและอดทน
มึงจะอินเสกทำเหี้ยอะไรที่มันตายเลย
เอาไอ้เหี้ยตายเลย
ผม
ว่าเตะป้อม